โรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านโคกประเดียก ตำบลละเวี้ย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บนพื้นที่ สี่สิบสาม ไร่ สองงาน สิบ ตารางวา เขตบริการทางการศึกษา ห้า หมู่บ้านคือ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง บ้านละเวี้ย หมู่ที่สาม บ้านโคกประเดียก หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านกันงา และหมู่ที่สี่ บ้านละเวี้ยน้อยศรีสุข ตำบลเขาดินเหนือ อำเภอบ้านกรวด โรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง เปิดทำการเรียนการสอน ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียน สี่ร้อยสอง คน ก่อนประถมศึกษา ห้าสิบห้า คน ระดับประถมศึกษา สองร้อยยี่สิบสี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสาม คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครู สิบเจ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง สองคน คำขวัญโรงเรียน การศึกษาดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำพัฒนา ปรัชญาโรงเรียน ณัฐิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทาย น้ำใจงาม เอกลักษณ์โรงเรียน สะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง เป็นโรงเรียนในโครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานสู่ระดับสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงสร้างการบริหารงาน นายสุธีรพันธ์ ภูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง นายคมสันพลพุทธา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง นางขวัญเรือนศิริรมยานนท์ หัวหน้างานบริหารวิชาการ นางอรนภาอนุสิทธิวงศ์ หัวหน้างานบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางชุติมนต์สิริพงศ์ หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางดวงพรสุดสกุลเบญจมาศ หัวหน้างานบริหารทั่วไป ผลการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านละเวี้ย จัดประสบการณ์ การเรียน การสอน ระดับปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบด้วย สาม มาตรฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โดยการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง เติบโตสมวัย มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ สามารถควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่น มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารจัดการ ส่งเสริมให้มีหลักสูตรครอบคลุม พัฒนาการทั้งสี่ด้าน จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูได้มีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ โดยให้ครูเข้าร่วมการฝึกอบรม เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ จัดสภาพแวดล้อมและสื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ ใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ และทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ประเมิน พัฒนาการเด็กตามสภาพจริง โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และนำผลการประเมินไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็ก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านคุณภาพของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ วิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่สถานศึกษากำหนด ภาคภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย ยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง ด้านกระบวนการการบริหารจัดการ มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ที่สถานศึกษากำหนด มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคัดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ แนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานการณ์รอบที่สอง ตามมาตรการเฝ้าระวังภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านละเวี้ย เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้ที่เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา สอง กำหนดให้นักเรียน ครู และผู้ที่เข้ามาติดต่องานทุกคน สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้ง สาม จัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้นักเรียน ครู และผู้มาติดต่องาน สี่ ดำเนินการจัดจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างพอเพียง ห้า จัดวางแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือหน้าประตูโรงเรียนและบริเวณทางเข้าอาคารเรียน หก จัดโต๊ะเก้าอี้นักเรียนโดยเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร เจ็ด ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน แปด จัดเตรียมถังขยะแบบมีฝาปิดในห้องเรียน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้ที่เน้นบทเรียนและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย กิจกรรมการเรียนการสอนที่ผู้เรียนจะต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมพัฒนากระบวนการจัดอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน การประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยี การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี การส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน เช่น การปลูกผัก การทำขนม การทำเครื่องประดับศิลาภรณ์ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงหมูป่า เลี้ยงปลา กรีดยางพารา งานสหกรณ์นักเรียน การนิเทศภายใน การจัดการนิเทศภายในเพื่อพัฒนา ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่ครูผู้สอน โดยผู้บริหารและฝ่ายวิชาการโรงเรียน ระบบบริหารงานแนะแนว การยกระดับผลสัมฤทธิ์ แนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง ประชุมคณะครูเพื่อวางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค โอกาสในการดำเนินการ สาม ดำเนินการจัดวางตัวครูผู้สอน เอ็น ที โอ เน็ต ป สาม ป หก ม สาม อาร์ ที ป หนึ่ง ทบทวนความรู้ให้แก่นักเรียน และฝึกทำข้อสอบให้เกิดทักษะ วิธีการคิดอย่างถูกต้อง ใช้เวลาในการเรียนการสอน แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา และสอนชดเชยในวันเสาร์ การจัดการศึกษาเรียนร่วม การส่งเสริมพัฒนาการอ่าน การเขียน การสื่อสาร
น้ำหนึ่งนั้นยังฟังใจไม่คลาย ละเวียแดนไพร สุขใจเสียจริงบ้านป่า แรกเริ่มเดิมทีหมู่บ้านเรานี้ยากจนหนักหนา มองดูเห็นมีแต่ป่าการศึกษา ไม่เคยได้รู้ ละเวียบ้านป่าเดี๋ยวนี้กลับกลาย มีโรงเรียนอนามัย ถนนใหญ่ชนประทานมาสู่ มีการศึกษาพัฒนาตามคำสอนครู เด็กๆได้มีความรู้ก็เพราะครูปูชนีของไทย เด็กจากท้องนา จบการศึกษาเข้าสู่กรุงเทพ บางคนเป็นช่างตัดเย็บ บางคนก็ ขายข้าว เลยลืมบ้านทุ่งลงเมืองกรุงไม่อยากกลับมา ปล่อยให้ลุงป้านาอา ต้องก้มหน้า ทำนาต่อไป ละเวียแดนไพรสดใสกว่าเดิมเพราะมีไฟฟ้ามาเสริม เพิ่มเติมสีสันเสียใหม่ นับต่อแต่นี้ตู้เย็นทีวีพัดลมมีใช้ ดินแดนบ้านป่าพงไพร กลับเป็นสดใส ได้พัฒนา เด็กจากท้องนา จบการศึกษาเข้าสู่กรุงเทพ บางคนเป็นช่างตัดเย็บ บางคนก็ ขายข้าว เลยลืมบ้านทุ่งลงเมืองกรุงไม่อยากกลับมา ปล่อยให้ลุงป้านาอาต้องก้มหน้า ทำนาต่อไป ละเวียแดนไพรสดใสกว่าเดิม เพราะมีไฟฟ้ามาเสริม เพิ่มเติมสีสันเสียใหม่ นับต่อแต่นี้ ตู้เย็นทีวีพัดลมมีใช้ ดินแดนบ้านป่าพงไพร กลับเป็นสดใส ได้พัฒนา